เนี่ย
ผมถ่ายแล้วผมถ่าย
เอาถังติดอะไร
เอา
เดี๋ยวขยับกันขยับ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่จะมาตบเราอย่างเดียวอ่ะ
ไป
โอเค
เอ้
พร้อมกันจริง
โอเค โอเคมึง
เดี๋ยวตรงไปเลยนะไม่ต้องไป
เฮ้ยไม่รู้ว่าใครละใครมายิงเราเราเราเรียมยิงอัดได้เลย
อย่าเพิ่งฆ่านะโซเจอร์มันกำลังได้จังหวะพอดีเท่ๆกันเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ยังกับตะขาบ
สี่คนละ สี่คนละสี่คนละ
โอ้
สุดยอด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 
เอาห้าคนห้าคนไงเนี่ย ยังไงสามคนเราก็พร้อมกันก่อน
เฮ้ยนี่มึง <laughs> มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว เออนี่นี่นี่ไงแล้วเนี่ยเอาไงเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกัน
โอ้โห ถ่ายวิดีโอสิครับ รออะไรอยู่
โอ้แม่งเอ้ยติดอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 
โอ้โห นี่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า พังไม่ได้แน่นอนอย่างนี้
ไปเพื่อนเราไปกัน
ไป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 นี่
ตอนนี้จะพร้อมกับตังละ
ไม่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 ทำอย่างนั้น
เยอะเลยครับ
ฝ่ายไหนเยอะสุดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตังตังลอยมันเดินไปเรื่อยๆนะ
โย เฮ้ย
โดนหลอยแน่
เอาใหม่เอาใหม่ตังเอาใหม่
ทำอยู่เรื่อยๆเนี่ย
โอเคทำอยู่เรื่อยๆนะ
เออจึ๊บ
เออนะครับ ต้องอย่างนี้ครับ โอ้โห
วู้ฮู้
โอ้โหเตอร์มันเหี้ยเห็นได้ยินเสียงรู้เลย
ไหนเต้
วู้ฮู้
โอ้
เฮ้ย
โอ้ baby
เฮ้ยอ๋อเติ้งเติ้งยิง
แตกกูครับ
โอ้ baby โอ
ไฟแดง
แตกกู้
โอ้
โอ
โอ้้
จอนะครับ
คุณนี่แบบจริงๆเลย
โอ้โอ้โดนโดนยิง ดูดู
โหแล้วทำไมมัน
ต่างมาเข้มสีฟ้า
อลังการอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
สุดยอด สุโขย
แต่เนยมาตีทำไมเนี่ยสเกลเนี่ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอดมินมาแอดมินมา
โว้
ไหนแอดมิน
เอ้ยแอดเนี่ยมันมันแกลองอ่านดูดิเอส
ขอโทษด้วยนะครับที่เล่น
เอ็ม แอดมิน muted ไปแล้วไอ้คนที่จีนจีนนั่นน่ะ มิวไปแล้วอะ
เออลูก
ชิบหายหยุดพูดหยุดพูดหยุดพูด
ใจเย็นใจเย็นแฮปปี้ใจเย็น โอ้โห
โอ้ยพี่อ้วนพี่อ้วนหยุดพูดพี่อ้วนหยุดพูด
แฮปปี้นี่โอ้โหแฮปปี้มาเลย
แอดมิน เริ่ม mute คนพูดแล้ว
ฮะ
มิสเตอร์โบนี่ก็โดนแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ไอ้หึงก็โดนอีกคนนึงเดี๋ยวคอย
นี่เป็นไงล่ะรวดเดียว
ฮะใครโดน
ดู อ่าโอเคไอ้ไอ้ยังยังยังแต่ไอ้ไอ้ไอ้หึงโดนละโอเค
อ่ะพี่โดนแล้วเหรอ
ไอ้หึงโดนแล้วแฮดดูดิดูดู หังเออไอ้หัง
มันชื่อฮึงหรือฮัง
อ๋อโดนโดนบล็อกโดนบล็อกใหม่ใช่ไหม
มิ้วเออใช่ใช่ใช่ หยุดหยุดพูดแล้วพอแล้ว